บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบต่อไป จะได้กล่าวในสัมมาสติซึ่งเป็นองค์มรรคข้อที่เจ็ด สัมมาสติแปลว่าความระลึกชอบ ความระลึกชอบนั้น หมายถึงการตั้งสติระลึกไปในทางที่ชอบ เพราะความระลึกนั้นมีอยู่สองฝ่ายคือความระลึกผิดและความระลึกชอบ ในองค์มรรคแปดประการนั้นทรงชี้ไปที่ความระลึกถึงสิ่งสี่ประการ คือกายานุปัสสนา สติตามระลึกถึงกาย คือหมายความว่าใช้สติ ตามดูกายของตน เป็นเบื้องต้น ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจของคน โดยปกตินั้น จะมีความกำหนัดความยึดติดยินดีในกายของตน เป็นเบื้องต้น ต่อแต่นั้นก็ยินดีพอใจในกายของบุคคลอื่น โดยทรงสอนให้ดูกายว่า ล้วนแล้วแต่เป็นการผสมกันของสิ่งทั้งหลาย วิธีที่จะดูนั้นก็ทรงชี้ไว้วิจิตรพิสดารมาก แม้การกำหนดลมหายใจเข้าออกที่ปฏิบัติกันอยู่นี้ ก็เป็นเรื่องดูกายเช่นเดียวกัน เพราะลมเป็นกายสังขารคือสิ่งที่ปรนปรือกายให้ดำรงอยู่ได้การดูในชั้นแรกนั้นให้ดูเพื่อให้เกิดความสงบ บุคคลสามารถทำจิตใจให้สงบได้ด้วยดูอะไรในกายตน ก็ให้ดูสิ่งเหล่านั้น ที่ทรงแสดงไว้นั้นเช่นให้กำหนดดูลมหายใจเข้าออก คือให้สติระลึกอยู่กับลมหายใจเข้าออกเท่านั้นไม่ให้แกว่งไปในที่อื่น หรือไม่อย่างนั้นก็ให้ดูที่อิริยาบถ ใจที่เรียกว่ายืนเดินนั่งนอน ให้มีสติกำหนดระลึกอยู่กับอิริยาบถเหล่านั้น เมื่อยืนอยู่ก็รู้ว่าขณะนี้เรายืนอยู่เป็นต้น แล้วก็ ข้อที่สามนั้น ให้ระลึกรู้อิริยาบถเคลื่อนไหวทั้งทุกอย่าง คือจะยืนเดินนั่งนอนคู่แขนเหยียดแขนก้าวไปถอยกลับเป็นต้น ให้ตามระลึกรู้ทันอิริยาบถเหล่านั้น นี้ที่เกี่ยวข้องกับการระลึกจริงๆก็มีอยู่สามอย่าง ข้อนี้ผู้ปฏิบัติจะพบว่า เมื่อคนเราสามารถฝึกปรือให้จิตสงบอยู่ในจุดนั้นๆได้ อย่างน้อยที่สุดในชั้นของการดำรงชีวิตประจำวัน ความพลั้งพลาดเผลอเรอในกิจการงานต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฝึกสติให้อยู่กับกายอยู่ตลอด หรือไม่อย่างนั้นก็ให้ดู ที่กายซึ่งประกอบด้วยธาตุสี่ โดยแยกดูส่วนใดที่เข้มแข็งก็สมมติว่าเป็นธาตุดิน ส่วนใดที่เอิบอาบไปมาได้ก็เป็นธาตุน้ำ ส่วนใดที่พัดไหวไปมาได้ก็เป็นธาตุลม ส่วนใดที่ทำกายให้อบอุ่นทำกายทรุดโทรมเผาอาหารให้ย่อยเป็นต้นก็รู้ว่าธาตุไฟ ดูให้เห็นว่าร่างกายของตนและของบุคคลอื่นนั้น ที่บุคคลกำหนดยึดติดพอใจยินดีอยู่ แท้ที่จริงแล้วก็เป็นกองแห่งธาตุทั้งสี่ประการ มาประชุมกันเข้ายังมีสัดส่วนเท่านั้นเอง พวกธาตุทั้งสี่เหล่านี้อะไรหย่อนไปอะไรมากไปล้วนแล้วแต่เกิดอันตรายแก่ร่างกายเท่านั้น ในข้อต่อไปนั้นทรงสอนให้ดูที่กายของตนเองโดยแยกออกไปเป็นส่วนๆเรียกว่าอาการสามสิบสอง สมัยโบราณนั้นท่านสอนให้สาธยาย เรียกว่าสาธยายอาการสามสิบสอง การสาธยายนั้นนอกจากจะทำใจให้สงบแล้วบรรเทาความรู้สึกที่เกี่ยวกับราคะได้เป็นอย่างดี เพราะเมื่อบุคคลได้สาธยายอยู่นั้นใจก็จะสงบอยู่ในเรื่องนั้นเมื่อใจสงบก็เกิดปัญญาพิจารณาเห็นว่า ร่างกายของตนนี้ก็ประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดหนองเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจเป็นต้น พวกอาการเหล่านี้ก็เป็นการประชุมกันของเหตุปัจจัยไม่ได้มีความสวยงามอะไร แล้วในข้อต่อไปก็ถ้าหากว่าบุคคลผู้ปฏิบัติไม่อาจจะเห็นได้ ก็ทรงสอนให้ดูที่ซากศพคือดูที่กายคนอื่น ให้ซากศพเหล่านั้นเรียกว่าป่าช้าเก้า ซึ่งอันที่จริงก็ดูซากศพในช่วงต่างๆนั่นเอง คือเริ่มมาจากตาย ตั้งแต่วันหนึ่งไปแล้ว ศพที่ตายสมัยก่อนนั้นไม่มียาอะไรเข้าช่วยมาตายไปถึงวันหนึ่งแล้วก็ขึ้นอืด แล้วก็ดูในช่วงต่างๆจนซากศพเหล่านั้นกลายเป็นกระดูกผุกร่อนไป ก็แบ่งเป็น เก้าช่วงด้วยกัน การดูในชั้นแรกนั้นเป็นการทำใจให้สงบที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน เมื่อจิตใจสงบดีแล้วต่อไปก็ดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแก่ร่างกาย คำว่ากายนั้นออกมาจากคำสองคำคือกุกับอายะ กุแปลว่าน่าเกลียดสกปรกอายะแปลว่าแหล่งที่เกิดที่อยู่ เพราะงั้นกายะก็คือแหล่งที่เกิดที่อยู่ของสิ่งสกปรกทั้งหลาย กรรมฐานข้อนี้ ทรงสอนแก่บุคคลผู้ที่เรียกว่ามีตัณหาจริตแล้วก็มีปัญญาอ่อน คนตัณหาจริตปัญญาอ่อนนั้นจะมีความทะเยอทะยานอยากโดยขาดปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณา เมื่อบุคคลสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในช่วงแรกที่เรียกว่าสมถะได้ ใช้ปัญญาพิจารณาในช่วงที่สองที่เรียกว่าวิปัสสนาได้ ก็จะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในกายตนและกายบุคคลอื่นว่าตกอยู่ในสภาพเดียวกัน คือมีความเกิดขึ้นมีความเสื่อมไป ในที่สุดก็จะแตกสลายไป การที่จิตเคยยึดเคยถูถือในกายตนและกายบุคคลอื่นด้วยอำนาจความกำหนัดรักใคร่พอใจก็จะบรรเทาเบาบางลงไป จนถึงสามารถระงับดับตัณหาเหล่านั้นได้ จุดมุ่งหมายในการดูกายก็คือว่า ให้เห็นว่ากายนี้ก็สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ประการใด ในข้อต่อไปก็คือให้ดูที่เวทนาเรียกว่าเวทนานุปัสสนา คือตามดูที่เวทนา เวทนานั้น ได้แก่อาการที่จิตเสวยอารมณ์หรือรู้อารมณ์ ที่เกิดขึ้นจากประสาทสัมผัสเป็นต้น ความรู้สึกเหล่านี้ เมื่อโดยสรุปก็ออกมาเป็นสามพวกด้วยกัน คือเป็นสุขถ้าประจวบกับสิ่งที่เราต้องการรักใคร่พอใจ เป็นทุกข์ถ้าหากว่าไปพบกับสิ่งที่ไม่ยินดี เฉยๆถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นกลางๆเวทนาเหล่านี้ยังจำแนกออกไปวิจิตรพิสดาร ในชั้นของการปฏิบัตินั้น ในช่วงแรกก็เป็นเรื่องของความสงบ คือให้ตามดูเวทนาซึ่งปรากฏขึ้นในขณะนั้นๆเช่นเกิดสุขเวทนาก็ให้รู้ว่าขณะนี้สุขเวทนาบังเกิดขึ้นแก่เรา ทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็กำหนดรู้ว่าทุกขเวทนาเกิดขึ้นแก่เรา แม้แต่เวทนาที่เป็นกลางๆซึ่งเรียกว่าอทุกขมสุขเกิดขึ้นก็ให้กำหนดรู้โดยนัยยะเช่นเดียวกัน ถ้าจะถามว่าการกำหนดรู้ในลักษณะนี้ได้ประโยชน์อะไร ในช่วงแรกนั้นเป็นการควบคุมจิตเอาไว้ไม่ให้พรากไปจากเวทนา เพราะตามปกติเมื่อบุคคลลงมือประพฤติปฏิบัตินั้น บางครั้งจิตแวบออกไปไกลเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเมื่อคุมจิตให้อยู่กับเวทที่เวทนาได้ก็สงบอยู่กับเวทนานั้น ไม่ได้พรากไปจากกายนี้เพราะเวทนาปรากฏอยู่ที่กายกับที่จิต เมื่อกำหนดระลึกไปรู้ไปใจก็จะสงบที่เวทนา แล้วต่อไปก็ให้มองเห็นเวทนาตามความจริงว่า เวทนาคือความเสวยอารมณ์นั้น เป็นของที่เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย แล้วมองเห็นทั้งเวทนาที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกคือโดยสรุปก็ทั้งแก่เกิดขึ้นแก่ตนเองและแก่บุคคลอื่น ก็มีสภาพเป็นเดียวกัน คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในที่สุด ใจของบุคคลก็จะโน้มน้อมไปสู่ความเห็น เวทนาตามความเป็นจริงว่า เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ประการใด แต่ว่าในชั้นของการพินิจพิจารณานั้นเมื่อบุคคลมีปัญญาปรากฏขึ้นแล้ว ก็จะมองเห็นกว้างไกลออกไป อย่างที่ทรงแสดงไว้ ในอนัตตลกนสูตรนั้น ทรงชี้ให้เห็นว่า เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตก็ดีอนาคตก็ดีปัจจุบันก็ดี หยาบก็ดีละเอียดก็ดีเลวก็ดีประณีตก็ดีอยู่ในที่ไกลก็ดีในที่ใกล้ก็ดี พวกกายพวกเวทั้งเวทนาทั้งหมดก็สักแต่ว่ากายสักแต่ว่าเวทนาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นของเรา ไม่ใช่เป็นเราแล้วไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา การเรียนรู้เรื่องของเวทนาก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คือในชั้นแรกสร้างความสงบให้เกิดขึ้น ที่เรียกว่าเป็นสมาธิ จุดมุ่งหมายของสมาธิก็คือสงบนิวรณ์ แต่ในช่วงที่สองนั้นเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาพินิจพิจารณา ดูเวทนาให้เห็น ตามความจริงที่ทรงแสดงไว้คือตามไตรลักษณ์ เพื่อจะถ่ายถอนความยึดติดในเวทนาว่าเป็นของเราเป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเรา ความยึดติดในเวทนานั้น ส่วนมากจะยึดติดด้วยอำนาจของตัณหา คือจิตมีความทะเยอทะยานอยากกินดี แล้วก็ยินดีส่วนมากก็ในสุขเวทนา เมื่อเกิดทุกขเวทนาขึ้นก็มีความรู้สึกในทำนองปฏิเสธที่เรียกว่าเป็นวิภวตัณหา คือไม่ยินดีไม่พอใจ ในเวทนาเหล่านั้น ตกลงมาทั้งสองฝ่ายใจก็แกว่ง ไปสู่อำนาจของกิเลสทั้งนั้น แต่เมื่อบุคคลได้รู้เวทนาตามความเป็นจริงโดยนัยยะดังที่กล่าวมาแล้วก็จะถ่ายถอนความยึดถือด้วยอำนาจตัณหาว่าเป็นของเรา ด้วยอำนาจมานะว่าเป็นเราด้วยอำนาจทิฏฐิว่าเป็นตัวเป็นตนของเราลงไปได้ ในช่วงต่อไปเรียกว่าจิตตานุปัสสนา คือตามดูจิตของตน ซึ่งปรากฏในขณะนั้นว่าเป็นอย่างไร ทรงแสดงไว้เป็นคู่คู่ เช่นว่าจิตมีราคะ ก็ให้รู้ว่าขณะนี้จิตเรามีราคะ จิตไม่มีราคะก็ให้รู้ว่าจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะก็ให้รู้ว่าจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะก็ให้รู้ว่าจิตมีไม่มีโทสะ ก็ทรงแสดงไปเรื่อยจนถึงจิตสงบเป็นสมาธิจิตได้ฌานเป็นต้น การดูจิตในลักษณะนี้ ช่วงแรกก็เหมือนกันคือมุ่งความสงบ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ให้แก้ทางของจิตด้วย แล้วก็ควบคุมพฤติกรรมของจิตด้วย อย่างในกรณีที่จิตตกไปสู่อำนาจของอกุศลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะโมหะ หรืออะไรก็ตาม ให้จิตฟุ้งซ่านเป็นต้น ก็รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอกุศลเวลานี้จิตของเราประกอบด้วยอกุศลมันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องชำระล้าง ก็คล้ายๆกับว่าสวดดูเสื้อผ้าไม่สะอาดก็ต้องซักแค่นั้น ทีนี้ถ้าหากว่าจิตไปตกอยู่ในสภาพไม่พร้อมหดหู่เหนื่อยหน่าย เบื่อระอาเป็นต้น ก็ประคับประคองจิตเอาไว้ปลุกปลอบจิตให้เกิดความกล้าหาญมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงขึ้น เพื่อพร้อมที่จะ เผชิญปัญหาต่างๆที่ปรากฏเกิดขึ้น ถ้าจิตเดินไปในคลองแห่งกุศล คือไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะไม่ฟุ้งซ่านมีสมาธิเป็นต้น ก็ประคับประคองรักษาจิตไว้ ใน อารมณ์นั้นๆพอมาถึงช่วงที่สองก็ เป็นเรื่องของการใช้ปัญญาพินิจพิจารณา ดูความเปลี่ยนแปลงของจิตซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นได้ง่าย เพราะว่าจิตนั้นเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากบางครั้งก็กำหนดไม่ได้ อย่างตัวอย่างที่กล่าวมาในตอนต้นใช่ว่านั่งทางทำกรรมฐานดีๆก็ใจสงบอยู่ แต่เมื่อเกิดแวบไปรับอารมณ์ภายนอกแล้วบางทีก็ไปเสียไกลลิบ นี่แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงเร็ว ทรงใช้คำว่าลหุโสวัตติกโตคือขณะเป็นไปเร็วมาก เมื่อความเปลี่ยนแปลงเร็วปรากฏอยู่ที่จิตบุคคลมองดูด้วยสมาธิดูความเปลี่ยนแปลงทางจิตที่บังเกิดขึ้น ในช่วงต่อไปก็ให้พิจารณาให้ดูความเกิดขึ้นของจิต ดูความเกิดขึ้นความ ตั้งอยู่ของจิตดูความแตกดับของจิต แล้วก็จะมองเห็นว่า จิตนี้ก็สักแต่ว่าจิตเท่านั้นเอง ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ประการใด การยอมรับความมีอยู่ของกายเวทนาจิตดังที่กล่าวมานั้น เป็นการยอมรับในฐานะเป็นอุปกรณ์ สำหรับอาศัยระลึกสำหรับอาศัยเรียนรู้เท่านั้นเอง ก็คล้ายๆกับว่า บุคคลต้องไป อาศัยสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เช่นว่าสถานที่ศึกษาเป็นต้นก็จะไปยึดถือว่าเป็นของเราก็ไม่ได้เพราะว่าที่จริงก็ไม่ใช่ของเรา แต่ว่าเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัย เพื่อศึกษาและเรียนศิลปะวิทยาเหล่านั้น เพราะฉะนั้นกายเวทนาจิตแต่แม้แต่ธรรมซึ่งจะกล่าวต่อไปก็ทำนองเดียวกัน บุคคลจำเป็นจะต้องยอมรับในประเด็นหนึ่ง คือเป็นอุปกรณ์ในการเรียนรู้ความจริงแห่งชีวิต เพราะสิ่งเหล่านี้ ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้การเรียนรู้ก็เกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกัน แต่เมื่อเรียนรู้ไปแล้วต้องไม่ยึดไม่ติดในสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะด้วยอำนาจตัณหามานะและทิฏฐิก็ตาม แล้วข้อต่อไปเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการตั้งสติตามดูธรรมะ คำว่าคำว่าธรรมะที่ทรงใช้ในที่นี้ เป็นกล่าวเป็นการกล่าวถึงธรรมะสามประเภทด้วยกัน คือทั้งที่เป็นกุศลได้แก่ความดีเป็นอกุศลคือความชั่ว เป็นอัปยากฤตคือจะกลางกลางไม่ดีไม่ชั่วด้วยตัวของมันเอง ที่จริงก็เป็นการเรียนรู้พฤติกรรมทางจิต คือหมายความว่าธรรมะปรากฏขึ้นแก่จิตแล้ว ก็เรียนรู้กับธรรมะเหล่านั้น อย่างเช่นในกรณีของอกุศลทรงแสดงนิวรณ์ห้าประการเอาไว้ เพราะนิวรณ์นั้นเป็นอุปสรรคของความสงบ ก็ให้เรียนรู้ถึง นิวรณ์ที่ปรากฏขึ้นในจิตขณะนั้นๆรู้ว่านิวรณ์ที่ยังไม่เกิดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไง แล้วให้เรียนรู้ว่านิวรณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทำยังไงถึงจะละไปได้ และเมื่อละไปแล้วทำยังไงจึงจะไม่เกิดขึ้นอีก ซึ่งเป็นงานวิเคราะห์จิตของตนเองแล้วก็แก้ไข อารมณ์ซึ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตน ฝ่ายที่เป็นกุศลก็ทรงยกเอาโพชฌงค์เจ็ดประการ เอามรรคเอาอริยสัจทั้งสี่ประการขึ้นมาแสดง ซึ่งธรรมะเหล่านี้เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ อย่างเช่น โพชฌงค์เจ็ดประการ ก็ทรงยกธรรมะเหล่านั้นให้มาตรวจสอบดูว่า เมื่อสติปรากฏอยู่แก่จิตก็รู้ว่าขณะนี้ สตินั้นปรากฏอยู่ที่จิต สติที่ยังไม่เกิดจะให้เกิดขึ้นได้ยังไง ก็รู้ถึงอุปกรณ์ปัจจัยที่ก่อให้เกิดสติเหล่านั้น สติที่เกิดขึ้นแล้วจะรักษาไว้โดยวิธีใดได้ ก็ศึกษาเรียนรู้ถึงอุบายวิธีที่จะรักษาสติเอาไว้ และสติที่รักษาไว้ได้นั้นจะพยายามให้เพิ่มพูนยิ่งๆขึ้นไปได้โดยวิธีใดก็ให้รู้วิธีนั้น ส่วนที่เป็นอัปยากฤตคือกลางกลางนั้น ในที่นี้ทรงยกเอาเรื่องของขันธ์ห้า กับเรื่องอายตนะหก อายตนะสิบสองมาแสดง ก็เพื่อให้บุคคลดูถึงความจริงแห่งขันธ์ห้า เพราะว่ากันตามความเป็นจริงแล้วคนเราก็คือขันธ์ห้า ที่ประกอบขึ้นเป็นส่วนรูปกับส่วนนามหรือเรียกว่ารูปนาม ขันธ์ห้านั้นพวกรูปก็คือพวกกลุ่มที่สัมผัสได้ด้วยประสาทห้าคือตาหูจมูกลิ้นกาย พวกที่เป็นนามก็เป็นพวกที่รู้ด้วยใจ ก็ทรงสอนให้รู้ ว่านี่คือรูป นี้ความเกิดขึ้นของรูปนี้ความแตกดับแห่งรูป ก็สรุปว่าให้รู้ลักษณะของขันธ์ห้า รู้เหตุเกิดของขันธ์ห้ารู้ความดับแห่งขันธ์ห้า ก็ถือว่าเป็นนัยยะหนึ่ง ของการใช้ปัญญาพินิจพิจารณาและการเสริมสร้างความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิตใจ ส่วนอายตนะหก พวกห้าข้อก็เป็นเรื่องของรูปดังที่ได้กล่าวคือพวกตาหูจมูกลิ้นกาย ส่วนใจก็เป็นเรื่องของนาม เรื่องของธรรมะและแม้แต่ สติปัฏฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรมนั้นสรุปแล้วก็คือรูปนาม พวกกายก็เป็นพวกรูปเวทนาจิตธรรมก็เป็นพวกนาม คือให้เรียนรู้รูปนามตามความจริง โดยจุดมุ่งหมายนั้น เพื่อกำจัดอภิชฌาคือความอยากได้ความปรารถนา ในสิ่งที่ตนยินดีพอใจ และโทมนัสคือความเศร้าโศกเสียใจความทุกข์ใจความไม่สบายใจออกไป และเป้าหมายในช่วง ที่เป็นจุดหมายปลายทางนั้น ทรงแสดงไว้ว่าสัตตานังวิสุทธิยาคือเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดแห่งสัตว์ทั้งหลาย โสกะปริเดวานังสมติกมายะ เพื่อให้จิตของบุคคลผ่านพ้น ความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์ความเสียใจความคับแค้นใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เพื่อการดับไปโดยสิ้นเชิงแห่งความทุกข์โทมนัส เพื่อความรู้อันยิ่ง เพื่อความรู้อันดี เพื่อความดับเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ เพราะฉะนั้นเรื่องของสัมมาสติก็คือเรื่องของสติปัฏฐานทั้งสี่ประการนั่นเอง ซึ่งแต่ละหัวข้อนั้น ได้ทรงจำแนกแสดงเอาไว้ เป็นทางโดยเฉพาะให้บุคคลเลือกเดินไป ประกอบด้วยกรรมฐานทั้งหมดยี่สิบเอ็ดข้อด้วยกัน แต่ละข้อนั้นเป็นทางที่เอกเทศ คือสามารถที่จะสร้างความสงบระงับดับนิวรณ์ได้ในช่วงแรก และช่วงสุดท้ายก็สามารถสงบระงับได้เพลิงระงับเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ได้ เพราะฉะนั้น ใครมีความพอใจมีความถนัด ที่จะปฏิบัติในข้อใด ก็สามารถเลือก ประพฤติปฏิบัติได้ และอุปกรณ์ในการปฏิบัตินั้น ทรงแสดงธรรมะไว้สามข้อด้วยกัน ข้อแรกคืออาตาปีแปลว่าความเพียรที่เผากิเลสให้ร้อน ทรงใช้คำ ที่มีลักษณะเด่นมาก เพราะความเพียรนั้น มีคำที่เรียกมากเหลือเกิน แต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตจะทรงใช้คำว่าอาตาปี คือความเพียรที่เผากิเลสให้ร้อน อย่างในกรณีของการปฏิบัติกรรมฐานส่วนที่เป็นสมถะนั้น จะพบว่าจิตได้กลายเป็นสนามต่อสู้ระหว่างพวกนิวรณ์ กับความสงบกับพวกธรรมะ บางทีนิวรณ์ก็ รุกเอาความสงบตั้งตัวไม่ได้เลย นั่งกรรมฐานยี่สิบนาทีไม่สงบเลยสักนาทีนึง แสดงว่าตอนนั้นก็แพ้ไปเลย ทีนี้ การต่อสู้ในลักษณะนี้ บางครั้งก็อาจจะรู้สึกเปรี้ย คือเห็นว่าแพ้ทุกคราวก็เลิกต่อสู้เสียเลย พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้มีความเพียรในลักษณะที่เผากิเลสให้ร้อนให้พินาศไป ก็จะสู้กันกี่ครั้งก็ตามก็ใช้ความเพียรจะให้ย่อหย่อน และโอกาสหนึ่งก็จะเกิดความสงบขึ้นเอง คือบุคคลจะต้องยอมรับถึงความจริงว่าความสงบนั้นมีอยู่แล้วก็มีอยู่ที่จิตนี่เอง แต่เนื่องจากจิตได้ล่องลอยไปตามอารมณ์ คือนึกจะคิดอะไรก็คิดตามสบายมาตั้งนาน นิ่งๆจะมาควบคุมให้สงบนั้นเป็นไปไม่ได้ จะต้องอาศัยกาลเวลาความเพียรเข้ามาสนับสนุน แต่ความเพียรนั้นจะต้องมีลักษณะที่เป็นอาตาปีคือเผากิเลสให้ร้อน หรือสามารถที่จะสลายความ เข้มข้นของกิเลส ให้เจือจางลงไป แล้วก็ต่อไปคือสัมปชานะแปลว่า ปัญญาที่รู้ทั่วพร้อม คือหมายความว่ารู้ทั่วในจุดนั้นๆแล้วก็รู้พร้อมกับอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างในกรณีของการดูจิต คือถ้ารู้ไม่ทันบางทีจิตวิ่งไปจากอารมณ์ของกรรมฐานตั้งนานแล้ว ยังระลึกไม่ทัน อย่างนี้ก็ ดึงจิตกลับมายาก เพราะฉะนั้นจะต้องรู้ทั่วพร้อม แต่ว่าการจะรู้ทั่วพร้อม นั้นต้องอาศัยสติมาคือใจจะต้องมีสติอยู่ตลอด ตามปกติจะทรงใช้สติหรืออนุสติอย่างที่ว่าแต่ว่าในชั้นนี้ทรงใช้คำว่าสติมาคือมีสติอะไร เพราะอะไรเพราะถ้าไม่มีสติเกิดเผลอเรอขึ้นมาสมาธิก็เกิดขึ้นไม่ได้ บางทีนิวรณ์ก็อาจจะแทรกซ้อนขึ้นมาดังที่กล่าวแล้ว ในช่วงแรกคือช่วงของการทำความสงบนั้น ธรรมะจะเดินกันเป็นแนวไปเลยคือสติจะต้องนำหน้าปัญญาอยู่ตรงกลางและความเพียรอยู่ข้างหลัง แต่พอถึงช่วงของการใช้ปัญญาเข้าไปพินิจพิจารณานั้น สัมปชานะหรือปัญญานั้นจะต้องอยู่ข้างหน้า เพราะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การวิจัย มองให้ซึ้งลงไปในปัญหานั้นๆสติก็อยู่กลาง ความเพียรก็เข้าสนับสนุน ธรรมะเหล่านี้อะไรยิ่งอะไรหย่อนไปก็ไม่ได้ บุคคลจำเป็นจะต้องเสริมสร้างให้มีอยู่ในสัดส่วนที่ใช้งานได้ เพื่อฝึกจิตของตนเองให้อยู่ในสภาพที่ทรงใช้คำว่ากรรมนิยะ คือสามารถจะโน้มน้อมไปตามที่ใจเราต้องการ เช่นต้องการสงบก็สงบได้ต้องการให้รู้ก็รู้ได้ต้องการใช้ปัญญาพินิจพิจารณาให้เห็นตามพระไตรลักษณ์ก็สามารถใช้ปัญญาพินิจพิจารณาได้ หลักเหล่านี้ก็คือเรื่องของสัมมาสติที่แปลว่าความระลึกชอบ อันเป็นองค์อริยมรรคในส่วนจิตสิกขาคือส่วนของจิต มุ่งความสงบและความรู้เป็นหลัก บุคคลผู้เรียนรู้ในช่วงแรกก็จะเกิดความสงบ ในช่วงที่สองก็จะเกิดความรู้ถึงความจริงแห่งกายเวทนาจิตธรรมว่า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นเพียงกายเวทนาจิตธรรมเท่านั้น ความยึดความถือที่เคยมีอยู่ก็จะถูกถ่ายถอนให้เบาบางลงไป ต่อแต่นี้ไป ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป